สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กันในเกม Minecraft นะ Minecraft แบบปลอม เพราะเราไม่มีปัญญาซื้อของจริงมานะ เราอยากไป Nether อะคือ ก็แบบว่างอะเนาะ คีปหาย โอเค อย่าไปสนใจเลยนะ ตอนนี้เรามาสร้างประตูไป Nether กันเถอะ เย่
เอาล่ะ ดีแล้วที่ทุกคนปลอดภัย
อือฮึ
แต่นั่นก็เกือบไปแล้วนะ
อ้าว
เควิน
ต่อสีสัน
ถ้าหิมะตกถนนจะลื่นมาก
ขอโทษนะที่เสียงรบกวนมันเยอะเกินไป
รถบางคน
โอเคได้ประตู Nether แล้ว
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ รถจะเบรกกระทันหันไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องระวังให้มากเป็นพิเศษขณะข้ามถนน
เราจะบอกลาโลกนี้ยังไงดี
ควรจะรอให้รถผ่านไปก่อน
โอเค ไปกันเลย
ให้แน่ใจว่ารถหยุดสนิทก่อนที่จะข้ามถนน และถ้าเดินระวังมือซุกกระเป๋า
อ้าวถึง Nether แล้ว
แบบนั้นก็อันตรายเหมือนกัน ทางที่ดีคือต้องใส่ถุงมือ
เห็ดอย่างนั้นเหรอ
หลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้าสีขาวในวันที่หิมะตก
ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เสื้อผ้าที่มีสีสันจะทำให้มองเห็นได้ง่ายกว่า
หาทางออกกันดีกว่า นั่นไง หนึ่ง สอง อ้าว เกือบแล้ว สวัสดี สวัสดีจ้า บักโกโฮอยู่ไหนฉันต้องการเจอมัน ฮัลโหล มีแค่อีตัวดึงๆเนี่ยนะ อ้าว ซอมบี้พิก สวัสดี โอเค ที่นี่มันมีแต่ซอมบี้พิก เราตั้งใจจะมาหาอะไรทำนะ โห ทางเดิน Nether เหรอ สุดยอดไปเลย โอ้โห แล้วก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ เจอกันต่อ EP 2 นะ บาย